สวัสดีครับทุกคนพวกผมเบลแล้วนะครับวิดีโอนี้ผมมาในงานเปิดตัวของ benco S1 Plus ครับ นี่คือสมาร์ทโฟนน้องใหม่หัวใจไทย โอ้โหตามสโลแกนเขาเลยนะครับ ขอบคุณทาง benco ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่เชิญผมมางานเปิดตัวแบบนี้นะครับ วันนี้ได้เจอทั้งผู้บริหารนะครับ ได้เจอทั้ง dealer แล้วก็ได้เจอทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่มากันคับคั่งเลยนะครับที่มาในงานเปิดตัวในวันนี้ และวันนี้เป็นวันที่ประกาศราคาด้วยนะครับ ผมเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่าราคาวางจำหน่ายของตัวนี้มันกี่บาทกันแน่นะครับแต่ก่อนที่จะไปรู้ราคาครับผมพาไปดูบรรยากาศงานรอบๆก่อนละกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธ hands-on นะครับไม่ว่าจะเป็น backdrop ต่างๆนะครับที่เขามาให้สื่อมวลชนกับ dealer ต่างๆได้ถ่ายภาพกันนะครับแล้วก็เปิดตัวน้องไอคอนตัวใหม่นะครับเรียกว่าอะไรพรีเซนเตอร์แบบ virtual นะครับน้องเบนโอ้โหตรงนั้นก็มีมาให้ถ่ายรูปด้วยนะครับและในวันนี้ครับมีพรีเซนเตอร์ตัวเป็นคนแรกของ benco นะครับนั่นคือคุณโจอี้ภูวศิษฐ์นั่นเองนะครับผมเองเป็นแฟนคลับคุณโจอี้ด้วยนะครับอีกอย่างผมคนร้อยเอ็ดเหมือนกัน <laughs> มันจะไม่เชียร์กันได้ยังไงนะครับคุณโจอี้นี่คือตัวจริงหล่อมากนะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของทาง benco เลยซึ่งโหผมชื่นใจมากๆยังมีบูธอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นบูธ The Next ตรงนั้นนะครับนอกจากวันนี้จะเปิดตัว benco S1 Plus แล้วเขายังเอารุ่นที่จะมาวางจำหน่ายในอนาคตที่เก่งกว่าตัวที่ผมเคยรีวิวมาก่อนตัวใหม่ล่าสุดนี้กำลังจะมา spoil ให้สื่อมวลชนได้รับทราบกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้ข้อมูลทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะมาสรุปให้ฟังแบบเร็วๆเลยแล้วกันวันนี้ถือว่าเป็นการ hands on กันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีจำหน่ายทั้งหมด3สีนะครับที่ผมรู้มานะครับนั่นคือสีขาวที่อยู่ในมือผมตอนนี้ซึ่งสีนี้เนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีความ unique design ด้วยก็คือสีขาวทุกเครื่องเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลยครับลายฝาหลังผมก็เพิ่งรู้ตอนแรกผมนึกว่าอ๋อมันเป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลยไม่ใช่ครับมันมีความที่ไม่เหมือนกันสักเครื่องเดียว สุดยอดมากๆแล้วฝาหลังสวยด้วยนะครับไม่เป็นรอยนิ้วมือต่างๆเป็น texture แบบด้านผมบอกได้เลยครับดีไซน์แบบนี้ราคาเนี่ย โหสู้ตัวละหมื่นยังได้เลยนะครับดีไซน์สวยมากแล้วก็อีก2สีที่เหลือนะครับก็จะเป็นสีม่วงกับสีดำนะครับซึ่งสีมันจะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับสีม่วงกับสีดำต้องเหลื่อมๆแสงถึงจะเห็นสีม่วงในเรื่องของสเปคนะครับตัวนี้ให้หน่วยประมวลผลมาเป็น Unisoc T616 นะครับซึ่งแน่นอนครับชิปเซ็ตตัวนี้เขานิยมใช้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแรมขนาดใหญ่8 GB แล้วเพิ่มแรมได้ด้วยเป็น16 GB เป็นแบบ Virtual RAM นะครับหน่วยความจำก็ให้มาจัดเต็ม256 GB นะครับและเป็นหน่วยความจำ UFS 2.2 ด้วยและตัวนี้เพิ่มหน่วยความจำได้สูงถึง2 TB ในวันที่ผมแกะกล่องไปเนี่ยผมยังคิดว่ามัน1 TB อยู่เลยนะครับแต่ไม่ใช่ผู้บริหารบอกว่า2 TB ครับจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อนะครับอาจจะ standard แต่ชาร์จเร็วครับตัวนี้ชาร์จเร็วที่สุดใน rate ราคาเท่าที่ผม research มานะชาร์จเร็วถึง 33 วัตต์นะครับใช้เวลาการชาร์จเนี่ยไม่ถึง 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ก็เต็ม 100% แล้วนะครับชาร์จ 30 นาทีได้แบตเตอรี่ 50% ผมมองว่านี่น่าจะเป็นจุดขายของตัวนี้ได้เลยแล้วก็สเปคด้านอื่นๆอย่างเช่นกล้องตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง2ตัวนะครับกล้องหลังความละเอียด 48 ล้านพิกเซลแล้วก็มีกล้อง AI Camera อีก1ตัวนะครับกล้องหน้า ครับ เดี๋ยวไปครับ <laughs> ผมไม่ใช่ dealer นะครับ คือ มันเสียสมาธินิดนึงนะครับ เอากล้องหน้านะครับ ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นกล้องแบบเจาะรูอยู่ตรงกลางจอแบบนี้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีเรื่องของหน้าจอที่ขนาดใหญ่เต็มตาครับ 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus บนหน้าจอ IPS LCD นะครับ แต่ที่เจ๋งจริงๆเลยเนี่ย มันเจ๋งกว่า benco S1 Pro ที่ผมเคยรีวิวไปนั่นคือเรื่องของอัตรา refresh rate หน้าจอที่สูงถึง 90 Hz นะครับ และตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Sample Touch ที่สูงถึง 240 Hz เอาเรื่องปะในราคาเท่าไหร่ ผมยังไม่พูดนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของราคาหลังจากสเปคเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เปิดราคามาแล้วเรียบร้อย 5,599 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อตอนนี้เนี่ย คุณจะสามารถรับของแถมได้อีก 3 ต่อนะครับ ต่อที่ 1 เห็นเขาว่าจะเป็นเรื่องของการรับประกันนะครับ ที่ยาวนานถึง 2 ปี โอ้โห มันจัดเต็มมากนะครับ แล้วก็จะแถมลำโพงเป็นต่อที่2นะครับ เป็นของแถม gift set ของเขานะครับ แล้วก็จะเหมือนจะมีเสื้อนะครับ ที่มีลายเซ็นของคุณโจอี้ ภูวศิษฐ์เป็นแบบ Limited Edition น่าจะได้แถวนั้นนะครับ ประมาณ 3 ต่อ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ เรื่องของรายละเอียดต่างๆในเรื่องของแถมผมไม่แม่นมากนะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ แต่ที่ผมชอบจริงๆเนี่ยคือ benco เขาจัดประกันมาให้เยอะที่สุดในมือถือ rate ราคาเดียวกัน 2 ปีไม่ธรรมดานะครับ แล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายใน 14 วันถ้ามีปัญหา ก็เจ๋งปะแล้วประกันซอฟต์แวร์นะครับ ตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน lifetime ไปเลย เอาเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาอยู่ในงานเขาแล้วผมจะอวยเขานะ ไม่ใช่อะไรนะครับ คือบางอย่างเนี่ยมันเหนือกว่ามือถือใน rate ราคาเดียวกันหลายเรื่องก็มีนะครับ บางเรื่องอาจจะดูไม่ได้สู้ได้แต่ benco เขาบอกแล้วครับเขาเนี่ยเป็นมือถือแบรนด์น้องใหม่ หัวใจไทยเขาอยากจะมา ตีตลาดคนไทยนะครับ อยากให้ใช้ของดีๆในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายๆเนาะโอเค แล้วก็ส่งท้ายนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ พามาจับพามาเล่นคร่าวๆนะครับ แล้วก็พามาดูบรรยากาศซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มอะไรนะครับ อยากให้ทดสอบอะไร คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะผมจะทดสอบให้แบบเต็มระบบในรีวิวเต็มนะครับวิดีโอนี้จะประมาณนี้เดี๋ยวก่อนส่งท้ายครับ ผมมี คอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆนะครับจากคุณโจอี้ ภูวศิษฐ์ส่งท้ายให้ดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ อาจจะถ่ายไม่ดีมากเพราะว่าผมน่าจะสนุกเกินอะ <laughs> เป็นแฟนคลับนะครับ ก็เลยขอสักหน่อยละกัน เอาเป็นว่าวิดีโอนี้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ไปแล้วครับ
แค่ทำต่อไปทุกวันสองมือ ไม่มีความใฝ่ฝันอะไรที่ใหญ่เกินพอได้ แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากเธอขอได้ ไม่รวยเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องหน้าถ้าเดินไปเจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอทางออก ขอให้รักฉันรักสายตา ที่เธอมองมาที่ฉัน จะได้